ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ราชบุรีจัดงานเฉลิมฉลองโรบินสันไลฟ์สไตล์ 13 Anniversary Be with You นายศักดิ์ชัย พิศาลผล นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี เป็นประธานกล่าวเปิดงานพิธีเฉลิมฉลองโรบินสันไลฟ์สไตล์ 13 Anniversary Be with You พร้อมด้วยคุณอ้อมเดือนเห็นทองดี ผู้บริหารศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ คุณเจนจิราเดือนขึ้น นายกสโมสรโรตารี่พลอย คุณปิยนุช ภู่สวัสดิ์ นายกสโมสรโรตารี่แก่นจันทน์ ผู้จัดการร้านผู้เช่าพื้นที่ แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนร่วมงานในครั้งนี้ เพื่อฉลองความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ในเครือเซ็นทรัลรีเทล ที่เปิดให้บริการต่อเนื่องเป็นเวลา 13 ปี และมีสาขาครอบคลุมทั่วไทย ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์นับว่าเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนชาวจังหวัดราชบุรี เปรียบเสมือนเป็นเพื่อนบ้านและยังเป็นศูนย์กลางให้ทุกๆคนได้มาทำสิ่งดีๆร่วมกัน โดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืน ที่ทางศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์เห็นความสำคัญและสนับสนุนชุมชนมาโดยตลอด ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และนโยบายของจังหวัด ที่ต้องการผลักดันให้ชุมชนได้เติบโตมาอย่างมีคุณภาพ ทั้งเรื่องของการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ สนับสนุนด้านการศึกษา สุขอนามัย ความปลอดภัย เศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม ที่ส่งผลให้ภาพรวมของทุกคนนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และเติบโตอย่างมั่นคงในอนาคตได้ ทางสถานีโทรทัศน์สีท้องถิ่นราชบุรี TBS ก็ขอแสดงความยินดีกับทางโรบินสันไลฟ์สไตล์ราชบุรีด้วยนะครับ และก็ขอขอบคุณกับโดนัทที่มอบให้กับผู้สื่อข่าวของเรา คุณผู้ชมสามารถสนับสนุนการทำงานของทีมข่าวโทรทัศน์ราชบุรีได้ ด้วยการกดถูกใจ แสดงความคิดเห็น กดแชร์ และกดติดตาม Facebook Fanpage สถานีโทรทัศน์สีท้องถิ่นราชบุรี TBS และอ่านข่าวเพิ่มเติมได้ที่ www.tbs.in.th พบกับทันข่าวเด่นได้ในช่วงถัดไปของทางสถานี